เดี๋ยวก่อนครับ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ก่อน ได้รับภารกิจจากบอสของเรานะครับ รถลูกค้าเสียอยู่ด้านนอกครับ เราก็เลยส่งทีมช่างไปดูทันทีครับ ปรากฏว่าความร้อนขึ้นนะครับ แล้วก็เครื่องก็ดับไปเลย ทำการแก้ไขเบื้องต้นครับ ให้รถขับได้ชั่วคราวนะครับ เครื่องมือตรวจเช็คจะพร้อมกว่านะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงอู่เราแล้วนะครับผม ถึงอู่เราเป็นที่เรียบร้อยครับ ปลอดภัยหายห่วง เครื่องมือจะพร้อมกว่านะครับที่อู่ ยังไงเดี๋ยวตรวจเช็คเสร็จ จะรีบเสนอราคาให้กับลูกค้าไปเลยนะครับ ก็สำหรับใครรถเสียหรือรถเป็นอะไรละแวกใกล้เคียงก็ติดต่อมาที่อู่เราได้เลยนะครับ มีทีมช่างพร้อมบริการครับ